อ่ะสวัสดีครับผมอ่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง La-On Ped นะครับผม ก็วันนี้เป็นวันที่แปดเป็นวันสุดท้ายของการล่าดาบอะตอมิกนะครับผม ก็เกิดเรื่อง ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ <laughs> เลเวลไม่ถึงห้าสิบครับ ตอนนี้เวลาตีหนึ่ง ของอ่าเซิร์ฟเวอร์ของญี่ปุ่นนะครับผม ก็ ถ้าเป็นอ่าเวลาไทยก็ห้าทุ่มนะครับผม ซึ่งกิจกรรมจะหมดภายในตีสาม <laughs> แล้วพลังงานผมมันรีไม่น่าทันนะ <laughs> คือตอนเนี้ยผมต้อง พยายามหาทุกวิถีทางเพื่อ เพื่อที่จะ ให้ได้เลเวลห้าสิบก่อน ตีสาม และให้ผมมีเวลาทันพอที่จะ อ่าเคลียร์ด่านอะตอมิกนะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างที่ที่เราจะได้มีพลังงาน พอในการอัพเลเวลห้าสิบนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูว่าผมเหลืออะไรที่ที่ต้องทำอีกบ้างนะครับผม อืม คือตอนนี้ก็ <laughs> คือทำแทบจะทุกอย่างแล้วนะ <laughs> พลังก็ยังไม่ถึงเลยครับ เลเวลมัน เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ แพ็คแพ็คพลังงานผมก็ซื้อหมดไปละสิบสองแพ็ค อืม ตรงแพ็คในส่วนของโซนิกก็ผมก็ซื้อไปแล้วด้วย <coughs> ไม่มีแพ็คพลังงานให้ซื้อแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะเหลือในการ อืม น่าจะเป็นการจัดปาร์ตี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูในในปาร์ตี้ในบ้านเราแล้วกันนะครับผม ว่า ว่าผมจัดไปบ้างแล้วหรือยัง คือส่วนใหญ่ผมจะไป เข้าร่วมปาร์ตี้ซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้จัดเท่าไหร่ อืมครับผม เนี่ยเมื่อเช้าอ่ะผมจัดชุดใหญ่ไปแล้วหนึ่งชุด ซึ่งก็ยังไม่พอ น่าจะต้องจัดเพิ่มนะแต่ว่า ตัว ไอ้ตัวไอ้ตั๋วนะครับผม ตั๋วผมว่าดันไม่มี มันก็เลยต้องใช้เพชรซื้อ คือเดี๋ยวผมอาจจะต้องกัด ทำใจครับ ไม่มีทางเลือกต้องต้องใช้เพชรซื้อ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันซื้อ ซื้อไซส์ไหนถึงจะพอดี คือผมก็ไม่อยากซื้อตัวตัวแพ็คใหญ่ แบบว่าปาร์ตี้ชุดใหญ่ มันมันก็เปลืองเพชรอยู่เหมือนกันนะ อืม เนี่ยจำใจซื้อได้มาสี่สิบ สี่สิบสี่ ตอนนี้ได้ได้พลังงานมาอีกสี่สิบสี่ นะครับผม เดี๋ยวซื้อซื้อเป็นอันกลางไปแล้วกันนะครับผมปาร์ตี้ขนาดกลางสี่สิบอันนี้ได้สิบแปด สิบแปด ได้อีกสองมั้ง อ่ะ เป็นสาม ยี่สิบ ประมาณหกสิบ ประมาณหกสิบหน่อยๆครับ อ๋อ ได้มาเจ็ดสิบ พอไหมเนี่ย
俺には普段怪人駆除の依頼が殺到している。
เดี๋ยวลอง
暇なお前と一緒にするな。
ลองกด อัพดูครับ อ้าว เลเวลไม่อัพครับ <laughs> งานงอกครับ ขาดอีก อ่า สิบ เท่าไหร่นะ เมื่อกี้แปด ยี่สิบเจ็ด สิบสอง สิบเก้า โอ้ย ได้ตั๋วมาจากการจัดปาร์ตี้เมื่อกี้ครับ ขาดอีก สิบเก้า ครับ <laughs> เลเวลไม่ถึง ห้าสิบ ไม่ปลดล็อกด่านครับ ตอนนี้มีเพื่อนๆที่ได้ดาบกันไปแล้วก็ สองท่านแรกครับ ที่หนึ่งกับที่สอง ทะลุด่าน ยี่สิบหก ไปแล้ว ด่าน ยี่สิบหก ก็เป็นด่านอะตอมิก <laughs> คือ ตอนเนี้ย ผมว่าผมทำทุกอย่างแล้ว ก็น่าจะต้องเหลือ เหลือเวลา น่าจะต้องรอให้ตัวพลังงานมารีของมันเองนะครับผม งั้นก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงก็สักประมาณ อืม ตีหนึ่งกว่าๆแล้วกันนะครับผม ก็ <laughs> หวัง หวังว่าจะ จะรีทันนะ แต่ผมขอไปดูก่อน ซื้อ ซื้อเพิ่มไม่ได้ละ <laughs> โอ้รับ รับมาหมดแล้วด้วยสิ <laughs> เออ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปรอพลังงานรี แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งประมาณตีหนึ่งกว่าๆแล้วกันนะครับผม อ่ะ สวัสดีครับผม ก็กลับมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเวลาตีหนึ่งสิบเอ็ดนาทีนะครับผม เราก็ได้พลังงานมา ยี่สิบเก้า พลังงาน ซึ่งจากเดิมขาดอยู่ สิบเก้า พลังงาน ก็พอละ
俺には普段
ทำให้เราสามารถอัพเลเวล ห้าสิบ ได้ เดี๋ยวขออัพไปเลยแล้วกันนะครับผม
埼玉先生ほど優れた正義の自転車乗り、無面ライダー参上。
อัพโมเมนต์นี่แหละ อืม โอเค เลเวล ห้าสิบ สักทีครับผม <laughs> ตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณนาที เอ้ย ชั่วโมงกับห้าสิบนะครับผม ในการที่เราจะเคลียร์ด่าน Hero X ปีศาจนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแพ็คเลเวล ห้าสิบ นะครับผม อืม ตั๋ว เดี๋ยวผมขอ ขอแคปไว้หน่อย ตัวแดงห้าสิบเนี่ย โอเค ก็ อ่า เลเวลห้าสิบก็จะมีปลด อ่า ราชาน่านฟ้านะครับผม บอสราชาน่านฟ้า อ่ะ เนี่ย ตอนนี้ก็เลเวลห้าสิบ เราไปดูในส่วนของฮีโร่ อ่า ฮีโร่เอ็กปีศาจ อ่า ตอนนี้ก็จะเปิดในส่วนของ ด่านระดับ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับผม เราต้อง ชนะตัว อ่า จักรพรรดิเด็ก เกริวกันซุป แล้วก็ต้องไปชนะอะตอมิกก่อนนะครับผม เราถึงจะ อ่า เคลียร์ และได้ดาบอะตอมิกนะครับ อืม อันนี้เป็นทีม ทีมฝั่งปีศาจนะครับผม เป็นทีมที่เอาไว้ อ่า ล่าดาบอะตอม ผมขออนุญาตกดข้ามไปเลยนะครับ อืม
俺には普段
อืม
怪人駆除の依頼
ผมน่าจะต้องอัพ
暇なお前と一緒にするな。
อัพตัวละครแล้วก็ย้ายของจากฮีโร่มาก่อน งั้นเดี๋ยวผมจะขอตัดฉากไป อ่า ในส่วนของ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬの。
ตอนที่ถึงด่านอะตอมิกเลยแล้วกันนะครับผม
には普段
โอเคครับผม
怪人駆除の依頼殺到している。
เดี๋ยวเจอกันตอนเจอกับอะตอมิกนะครับผม
暇なお前と一緒にするな。
โอเคครับผม ก็ผมอัดตอนตีสองก็จะมึนๆหน่อยนะครับ <laughs> คือตอนนี้ก็ผ่านมาถึงด่านที่ ยี่สิบหก แล้ว อ่า ระดับที่สอง ชั้นที่ ยี่สิบหก ก็ถ้าผมเคลียร์อะตอมิกได้ ผมก็จะได้ดาบอะตอมแล้ว อ่าครับผม อันนี้ก็เป็นทีมที่เอาไว้เคลียร์ อ่า ด่านฮีโร่นะครับผม เดี๋ยวผมไปขอ ขอตี ตีมือไปก่อนนะครับผม อ่า หลักๆคือผมจะให้ ใช้ตัวใต้ดินไล่โจมตี แล้วก็ใช้ตัว อ่า อันติ อันติของใต้ดินกับ อ่า อันติของบิดคิงสลับกัน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ อ่า ราชาทะเลลึกต่อยปิดท้ายนะครับผม ก็คือว่าราชาทะเลลึกอ่ะก็ใช้ ใช้อันติสลับกัน นะครับ ใช้อันติสลับกันกับ อ่า บิดคิงนะครับผม เพราะตอนเลือดเยอะๆเนี่ย อ่า damage จะเบาอยู่ อืม จะรอดไหมเนี่ย <laughs> เออ อื้อหือ ดีที่มีโล่นะครับเนี่ย น่า น่าจะผ่านได้ครับ นากาไซ โอเคครับผม อ่ะ เราผ่านอะตอมิกได้เรียบร้อยแล้ว โอเค คราวนี้ก็ รอเวลานะครับผม ก็ในเซิร์ฟของ Japan มันจะไม่เหมือนเซิร์ฟ C ก็คือว่า อ่า ในของเซิร์ฟ C อ่ะ มันจะ ได้รับแค่ สาม คน อันดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับผม แต่ส่วนของเซิร์ฟเวอร์ Japan อ่ะ ก็จะได้รับกันทุกคนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะขอตัดไปในตอนที่ได้รับดาบเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะ โอเคครับผม ก็ อ่า พอข้ามวันปุ๊บ อ่า มันก็จะมีดาบอะตอมส่งมาให้ผมทางจดหมายแล้ว ก็จะเป็นพวกของรางวัลก็เป็น อ่า ตัวละครอะตอมิกนะครับผม ไว้เดินเล่น แล้วก็ เป็นกรอบตัวละคร กรอบแชท ครับผม อ่า แล้วก็ไอ้นี้ อะไรเนี้ย วัต- วัตถุดิบ อ่า เอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่าฮะ น่าจะเอาไปอัพดาวนะครับผม วัตถุดิบอัพดาว อ่า ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม อ่า คลิประดับอะตอมเซิร์ฟเวอร์ Japan กันมาอย่างยาวนานนะครับผม <laughs> ขอโทษจริงๆที่ ที่อัพคลิปช้านะครับผม คือติดหลายอย่างครับ ทั้งภารกิจทั้ง ทั้งไอ้ Ragnarok X ด้วยครับ ทำให้ไม่ค่อยจะมีเวลา ทำให้การอัดคลิปบางที คือ คือจริงๆอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องตื่นเช้าก็ได้ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับ อ่า ไม่จำเป็นต้อง มาแข่งกันเอาระดับที่ หนึ่ง สอง สาม อ่า เหมือนเซิร์ฟเวอร์ C เซิร์ฟเวอร์ C อ่ะ มันจำเป็นที่จะต้องรีบ แต่เช้า แต่ผมเห็นมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่ ที่เคย อ่า อ่านใน ในกลุ่มของ อ่า เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ C นะครับ เขาเห็นแจ้งว่าถ้า อ่า มันไม่ได้ดูจาก การที่ใครสามารถผ่านด่านได้ก่อนหลัง เขาวัดจาก อ่า ลำดับการตี ก็คือว่าใครสา ใครที่ผ่านด่านโดยที่ เอ่อ จำนวน turn ในการใช้ในการเคลียร์ด่านน้อย กว่าก็ จะเป็นอันดับ จะได้อันดับที่ดีกว่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ใน ใน ในเซิร์ฟเวอร์ C กับเซิร์ฟเวอร์ Japan จะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ก็คือ อ่ะ ผมก็ไม่ ไม่อยากไปซีเรียสกับเซิร์ฟเวอร์ C แล้ว เพราะว่ามัน มันแข่งกันมาก แถมต้องเติมเงินด้วย อ่า แต่ถ้าใครโชคดีที่เจอเซิร์ฟที่ไม่มีใครเติมก็ ก็ถือว่าโชคดีไปครับ ก็คือก็ ก็แข่งกันอย่างเดียว โดย โดยที่ไม่ ไม่มีเงินมาเกี่ยวข้อง ส่วนในเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็ อย่าง อย่างที่ผมบอกก็คือว่า อ่า เซิร์ฟเวอร์ Japan ก็จะแจกดาบกันทุกคน ก็ขอให้เล่นเลเวล ในได้เลเวล ห้าสิบ ในวันที่ แปด อ่ะ เพื่อนๆก็จะได้ลุ้นดาบอะตอมิกแล้ว แล้วก็ อ่า ผมมองว่า อ่า ถึงเพื่อนๆจะสุ่มได้ตัวละครที่ไม่ค่อยดี แต่ แต่ในเกมอ่ะ อ่า เขาจะแจกตัวละครหลักๆ คีย์หลักๆให้เราก็คือว่ามียุง ยุงก็จะเป็น อ่า คอฝั่งปีศาจ สำหรับเพื่อนๆที่ดวงแย่มากๆ ไม่เปิดไม่ได้ ด็อกเตอร์จีนัสเลย หรือว่าไม่มี อ่า คออย่างราชาเทเลลึก ก็อย่างน้อยก็ยังมียุงอยู่ แต่ว่ากว่าจะได้ก็ผ่านหลายวันเหมือนกัน อ่า แล้วก็จะแจกทั้งบิทคิง หน้ากากหวาน แล้วก็ อ่า โซนิก ซึ่งก็จะเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ C แหละครับผม แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็จะดีอย่างตรงที่ว่าอย่างตัวโซนิก อ่า อ่า กิจกรรมโซนิก ก็เขาขยายเวลาให้ สิบสี่ วัน อ่า ก็คือว่าจริงๆอ่ะเราก็จบภายใน เจ็ด วันก็ได้ แต่ แต่บางด่านมัน มันจำเป็นต้องใช้เวลา ก็คือว่า อ่า มัน บางด่านมันอัด อัดเลเวลไม่ทัน เขาก็จะขยายเวลาไป สิบสี่ วัน ก็ทำให้เราสามารถเคลียร์ เคลียร์กิจกรรมทั้งหมดได้ทัน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเติมเพิ่ม อ่า ครับผม ก็ยังไงสำหรับ ไอ ดี นี้ คือ คือจริงๆอ่ะ ผมอ่ะล่าจบไปเนี่ย ถ้าดูจากวันก็คือว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือนหกแล้วแหละ <laughs> มันก็เกือบเดือนแล้วนะ <laughs> ซึ่ง ซึ่งหลังจากที่ล่า ล่าดาบได้เสร็จปุ๊บ ผมก็ อ่า จัดกิจกรรม อ่า ให้เพื่อนๆในกลุ่ม อ่า กลุ่ม Facebook เนี่ยแหละ อ่า ครับผม อ่า แล้วก็จัดกิจกรรมแจก ไอ ดี ก็มีเพื่อนท่านหนึ่ง อ่า ได้ ได้รับ ไอ ดี นี้ไปแล้ว ก็คือผมส่งมอบไปหลังจากที่ล่าดาบได้ประมาณสัก สองสาม วัน คือผมถือไลน์ ไอ ดี ไม่ไหว เล่น เล่นไม่ค่อยจะทันแล้ว อ่าฮะ ครับผม ก็ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆ อ่า ติชมกันได้นะ อ่า ถ้า ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไปด้วย หรือถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่ ที่อยากให้ผมทำคลิปสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็แจ้งผมได้ ก็เดี๋ยวผมก็พยายามจะ ทำคลิปเซิร์ฟเวอร์ Japan เรื่อยๆ แต่ว่าบางที อืม ว่างมั่งไม่ว่างมั่ง คือ อย่างว่าผมไม่ได้ทำตรงนี้เป็นอาชีพนะ ก็ ก็ไม่ได้จะหารายได้อะไร แต่ว่าแค่อยากจะให้มีเพื่อนๆ มาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Japan ด้วยกันนานๆ แค่นั้นแหละ อืม มันจะได้ดูไม่เงียบเหงา <laughs> ก็สำหรับเพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ C สนใจจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Japan ผมมองว่า คือ เพื่อนๆน่าจะสะสมประสบการณ์มาเยอะแล้วในเซิร์ฟเวอร์ C บางทีมาเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์ Japan อ่ะ บางที อ่า บางอย่างอาจจะไม่ต้องอ่านเลย คือบางทีเราอ่านไม่ออกหรอก อ่า แต่เราบางทีเราก็รู้ด้วย เพราะว่าเราเราเล่นเซิร์ฟเวอร์ C มานาน แล้วก็สามารถคลิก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 ไปได้เลย แล้วก็ส่วนอันไหนติดขัดยังไง ก็เพื่อนๆเข้ามาจอยในกลุ่ม เดี๋ยวพวกผม แล้วก็มีเพื่อนๆในกลุ่มอ่ะ ช่วยช่วยกันแปล ช่วยกันอธิบายให้ ก็ผมก็จะพยายาม อ่า แปลในส่วนของข่าวใน Twitter แล้วก็กิจกรรมต่างๆของทางเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็พยายามแชร์เข้าไปในกลุ่ม แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างผมก็จะทำคลิปมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังกันอีกทีนึง แต่ว่า อืม บางที นะ มัน มันต้องแปลจากญี่ปุ่นมา บางทีมันแปลไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่ ก็ถ้าเกิด ผิดพลาดประการใดก็เพื่อนๆช่วยๆกันแก้ อ่า ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมกันมาอย่างยาวนาน ก็สำหรับคลิปล่าดาบอะตอมิก อ่า ในวันที่ แปด ก็ จบลงขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม อ่า ขอบคุณมากจริงๆครับ อ่า สวัสดีครับผม